สวัสดีครับ จากที่ได้ทำคลิปสอนนะครับในเรื่องการทำ ไลน์ แชตบอทนะครับแบบหลายชีตค้นหาเร็วสุดๆนะครับ ซึ่งเป็นตัวอย่างในการทำแชทบอทนะครับแจ้งคะแนนนักเรียนนะครับ ซึ่งจะมีตัวอย่างก็คือมีรหัสนักเรียนนะครับ มีชื่อชีตในหน้าชีตเมนูนะครับ เมื่อมีการค้นหารหัสนักเรียนนะครับ ก็จะมาดึงข้อมูลนะครับ ในแต่ละชีตของแต่ละรหัสหรือว่าระดับชั้นนั้นนะครับ ออกมาแสดงผลนะครับซึ่งได้ทำคลิปสอนไปแล้วตามชื่อนี้ก็คือการทำลายแชทบอทแบบหลายชีตค้นหาเร็วสุดๆนะครับ ทีนี้นะครับมีสมาชิกนะครับสงสัยก็ถามมาว่านะครับ ถ้ามีคนกรอกรหัสมามั่วๆล่ะนะครับ อยากให้บอทมันตอบว่าไม่มีรหัสนี้นะครับ เราจะเขียนคำสั่งยังไงนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตให้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็จะใช้นะครับชีตเดิมนะครับ แล้วก็โค้ดเดิมนะครับมาอธิบายนะครับ แล้วก็ Dialog Flow นะครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็ได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาอัปเดตแก้ไขอะไรยังไงนะครับ ก่อนที่จะไปอัปเดตแก้ไขอะไรนะครับ เราก็มาดูนะครับตัวอย่างก่อนนะฮะ อันนี้คือเวลาที่นะครับเราพิมพ์ค้นหารหัสนักเรียน อย่างเช่น ผมจะถามข้อมูลสมชายนะครับ เอส ที ดี หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ ผมก็จะถามบอทตรงนี้นะครับ พิมพ์คำว่า เอส ที ดี นะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ ส่งเข้าไปนะครับ ส่งเข้าไปนะครับแล้วก็เห็นไหมครับ ก็จะโชว์ข้อมูลออกมานะครับ ว่าสมชายเนี่ยสามสิบ คะแนนนะครับ กลางภาค สิบแปด ปลายภาค สิบแปด เกรด สาม เกรดเฉลี่ย สองจุดศูนย์ เห็นไหมครับ ก็แจ้งมาตามปกตินะครับ แต่ทีนี้นะครับ ถ้าเป็นการกรอกข้อมูลมั่วๆนะครับ แล้วก็กดส่งเข้าไปนะครับ ดูซินะฮะ เกิดอะไรขึ้นไหม เงียบ เห็นไหมครับ ไม่มีคำตอบอะไรเลยนะครับ ทีนี้นะครับ มาดูแนวคิดก่อนนะครับว่าถ้าต้องการแจ้งนะครับในรูปแบบที่หนึ่งนะครับในรูปแบบที่หนึ่งก็คือผมจะมากำหนดที่ Dialog Flow นะครับ ก็คือมาตรงส่วนของที่เราเรียกว่า default fallback intent นะครับ ให้เราคลิกเข้ามาที่ default fallback เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เปิด default fallback นะครับ ขึ้นมาใช้งานนะฮะ แล้วก็มาตรง text response ตรงนี้นะครับ ว่ากรณีที่นะครับพิมพ์ข้อความอะไรก็ตามที่ไม่ตรงกับ train ที่เรา train ไว้นะฮะ ให้มันตอบข้อความว่าอะไรนะครับ อย่างเช่นผมจะพิมพ์คำว่าไม่มีนะฮะรหัสนี้นะครับในระบบอย่างเงี้ยนะครับ เราใส่ตรงนี้ใน default fallback นะครับ จากนั้นก็กด save ได้เลยนะครับ อันนี้รูปแบบที่หนึ่งนะครับ รูปแบบที่หนึ่งนะครับ พอเราเซฟเสร็จ train เรียบร้อยนะครับ เราก็นะครับลองมาพิมพ์มั่วๆอีกครั้งหนึ่งดูนะครับพิมพ์ดูนะครับว่ามันจะตอบเราไหมนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นมานะครับ ไม่มีรหัสนี้ในระบบนะครับ อันนี้ในรูปแบบที่หนึ่งนะครับ วิธีการที่จะให้บอทมันตอบนะครับ แบบที่สองนะครับ แบบที่สองก็คือใช้โค้ดเลยนะครับ มาแก้ไขโค้ดนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์ไว้ใต้คลิปสอนนะครับ โค้ดนี้นะครับอ่าผมจะพอท่านเปิดลิงก์มานะครับ ท่านก็มาที่ raw นะครับ แล้วก็มาเอาโค้ดนี้นะครับ ผมจะ Ctrl A Ctrl C นะครับ แล้วก็เอาโค้ดนี้นะครับไปวางนะครับ Ctrl A นะครับ ผมจะลบของเก่าทิ้งหมดเลยนะครับ Ctrl V ลงไปนะครับอ่า Ctrl V ลงมาแบบนี้นะครับอ่า Ctrl A Ctrl V นะครับ เสร็จแล้วนะครับอ่าสิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับ อย่างอื่นก็เหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือมีการใช้ฟังก์ชัน if เข้ามาตรวจสอบนะครับ เข้ามาตรวจสอบว่าข้อมูลที่ป้อนเข้ามานั้นนะครับ มันมันมีรหัสนะครับอยู่ในฐานข้อมูล Google Sheet เราหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับ ใช้ if มาตรวจสอบนะครับ ถ้าไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีนะก็จะมาเขียนโค้ด else นะครับ บอกว่าไม่มีรหัสนี้ในระบบนะครับ ไม่มีรหัสนี้ในระบบอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มาระบุในส่วนนี้นะครับ อันนี้คือโค้ดที่ปรับแล้วอัปเดตแล้วนะครับ อันนี้เป็นโค้ดที่ปรับโดยท่านอาจารย์ดรันภพนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณครับหรือว่าให้เครดิตท่านนะครับ ท่านมาช่วยปรับโค้ดนี้นะครับ พอทำแบบนี้เสร็จนะครับ เราก็ทำการกดปุ่มบันทึกครับ กดปุ่มบันทึกนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการเผยแพร่ใหม่นะครับ เพราะว่าโค้ดเราเปลี่ยนเราก็ต้องมาที่เผยแพร่ใช้งานเป็นแอปพลิเคชันเว็บนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับจะต้องสร้างรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับ สร้างเวอร์ชันใหม่นะครับ กดสร้างนะครับ แล้วก็กดปุ่มอัปเดตนะครับ แล้วก็กดปุ่มตกลงนะครับ เมื่อทำการอัปเดตโค้ดตามนี้นะครับสิ่งที่เราจะต้องไปทำก็คือนะครับจะต้องมาที่ Dialog Flow นะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมใช้ตัวนี้นะครับ ให้ทำการให้ทำการลบตัวนี้ออกไปเลยนะครับ ไม่ต้องใช้คำนี้นะครับ ลบออกไปเลยนะครับ แต่ให้มาใช้วิธีการนะครับ เปิด Fulfillment แทนนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นตอนนี้ขณะนี้เรากำลังอยู่ที่ default fallback intent นะครับ มาที่ fulfillment ของ default fallback ตัวนี้นะครับ คลี่ตัวนี้ลงมานะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็มา enable มันครับ เนี่ย enable มันนะครับ เพื่อให้นะครับมันมาอ่านโค้ดนะครับที่เราอัปเดตตัวนี้นะครับ เพื่อให้มาอ่านโค้ดตัวนี้ไปตอบนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการเปิด fulfillment ตัวนี้นะครับ webhook ตัวนี้นะฮะ จากนั้นกด save ครับ อ่ากด save นะฮะ พอกด save เสร็จมัน training เสร็จเรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าถ้ามีการกรอกรหัสอะไรก็ได้มั่วๆเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วบอทมันจะตอบว่ายังไงนะครับ อ่ะถามดูนะครับ ตอบไหม อ่ามาแล้วนะครับ ไม่มีรหัสนี้ในระบบเห็นไหมครับ อันนี้มันจะมาอ่านโค้ดนะครับ จากตัวนี้แทนนะครับเนี่ยจากตัวนี้อ่าอันนี้ผมไปพิมพ์ <laughs> ไปไปคลิกอะไรผิดอ่าหรือเปล่านะครับ เมื่อสักครู่นี้นะฮะน่าจะเมาส์ไปถูกนะครับ โอเคนะครับ ถ้านะครับเราอยากให้นะครับบอทมันแจ้งว่าไม่มีรหัสนี้ในระบบ หรืออยากให้มันตอบว่าอะไรนะครับ เวลาที่เขาคีย์ข้อมูลมั่วๆนะครับ เราก็มีแนวทางการทำอยู่ สอง แนวทาง อย่างที่ทำให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ แนวทางที่ หนึ่ง ก็คือนะครับเปิด default fallback แล้วก็ใส่ text response เข้าไปนะครับ แล้วก็กด save นะครับ แนวทางที่ สอง ก็คือนำโค้ดนี้ไปใช้นะครับ มีการเขียน if แล้วก็ else นะครับ ถ้ามันไม่มีข้อมูลที่พิมพ์ถามบอทเข้ามานะครับ ก็ให้มันเอาข้อความนี้นะครับไปตอบนะครับ โดยเรามาทำการนะครับ เปิด fulfillment ให้มันนะครับ ในส่วนของ default fallback นั่นเองนะครับ มี สอง แนวทางนะครับ ยังไงก็ไปทดลองทำนะครับ หรือว่าไปอัปเดตประยุกต์งานของเรานะครับ ให้ตรงใจตามที่เราต้องการ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ